เป็นไงครับเฮียพร้อมไหมครับ
โอ้โหแข็งแรงนะเนี่ย
หนาวมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปกินอาหารที่มีควันเยอะๆเดี๋ยวจะมีกลิ่นเหม็นนะฮะก็เลยถอด่เพื่อเตรียมพร้อมไว้ก่อน
ใช่ ใช นี่เมนูที่เราจะกินวันมื้อเที่ยงนี่นะ
ครับ
เราคัดสรรมาอย่างดีสำหรับแฟนๆชิลเอาท์เลยนะ
ฮะ
จะพามากินร้านที่เป็นเทปังยากิที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แล้วก็เป็นร้านที่เรียกว่าน้อยคนที่จะมากินที่ปักกิ่ง
แล้วฮะ
เราคัดสรรมาอย่างดีและอร่อยด้วย
ครับอย่างนั้นรีบขึ้นดีกว่าครับผมหนาวแล้วครับ
ไปเลยครับชื่อว่าร้าน china ทาวน์ครับไปเลยครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่บนโต๊ะอาหารเทปังยากิของร้าน
ครับ โอ้โห
china ทาวน์เรียบร้อยแล้ว
มันอลังการมากๆเลยครับเฮียครับ
ใช่ไหม
ทั้งบรรยากาศทั้งพ่อครัวก็มาผัดให้แบบนี้
สดๆครับ
ฮะ
ไม่มีที่ไหนทำได้นอกจาก tour สเตชันแล้วก็รายการชิลเอาท์เท่านั้น
ครับผม
จัดให้
รายการเราสุดยอดอยู่แล้วครับ
ครับผม
ลงลึกเจาะลึกนะฮะ
โอเค นี่โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับชิลเอาท์ซะอย่างทำได้ทุกอย่าง
โอ้โหนี่เขาราดนี่คืออะไรครับน้ำมันก๊าซนะฮะ
ไม่ใช่น้ำมันปรุงอาหาร
โอ้
หรือเป็นเหล้าจีนน่ะ
โหร้อนหน้าเลยผม โอ้โห
เสียเสีย
เสียเสีย ครับ
ขอบคุณเขาซะหน่อยหนึ่ง
ลุยเลยครับ
ฟิล์ม นะ ก่อนที่เราจะกินกัน
โอ้โหนี่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดของบ้านเรามานะ
เฮ้ยจริงๆนะเดี๋ยวคณะ tour เรานะเราพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก็ได้
กระฉูดเลย ครับ
โอ้ถ้ามันเขาไม่ทำให้นะเดี๋ยวเอามาจากภัตตาคารเล่งหง
ขอลองชิมก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเฮีย เอาเลยจัดให้ โอ้โหหลับตาพริ้ม
อร่อยมากอ่ะ
想回到过去，试着把你在怀里，手却的脸还有一点自己。想看你看的世界，像在你梦的画面。